สวัสดีค่ะเด็กๆครูปุ๊กค่ะ
คุณนุชค่ะ
สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องอะไรครูนุช
การคมนาคมค่ะ
การคมนาคมนะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องประโยชน์ของการเดินทางค่ะเด็กทราบไหมคะ การเดินทางมีประโยชน์อย่างไร ถ้าเด็กๆยังไม่ทราบ ตามครูปุ๊กกับครูนุชไปดูเลยค่ะ
ไปเลย
ดูประโยชน์อ่า เขาบอกว่าอะไร ช่วยเคลื่อนย้าย เห็นไหมคะ ช่วยเคลื่อนย้ายคน สัตว์ สิ่งของ จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง ช่วยให้เราเดินทางไปที่ต่างๆได้ สะดวกและรวดเร็ว อ่า เร็วไม่เร็วดูเด็กชายคนนี้ปั่นจักรยาน จักรยานเป็นพาหนะ พอเราขึ้นจักรยานปุ๊บ เราก็จะปั่นฟึบ แล้วก็จะไปได้เร็ว เห็นไหมคะ จะย้ายตัวเราไปอีกฝั่งหนึ่งได้ทันที เห็นไหมคะ อ่า นี่คือประโยชน์ของยานพาหนะ อ่า ต่อมา การปฏิบัติตนเมื่อเดินทางด้วยรถจักรยานยนต์ เห็นไหมคะ เวลาขี่มอเตอร์ไซค์ อ่า ที่เด็กๆชอบเรียกว่า คุณครูคะวันนี้หนูมามอเตอร์ไซค์ค่ะ ซ้อนคุณพ่อซ้อนคุณแม่มาค่ะ ดูสิ คันหนึ่งมีคนขับแค่คนเดียว เขาต้องสวมหมวกอะไร หมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อกนะคะ ต้องสวมทุกครั้ง อีกคันหนึ่งสีชมพู เขามีคนขับและคนซ้อน ทั้งสองคนก็ต้องสวมหมวกนิรภัยเช่นกัน เห็นไหมคะว่าสองคันนี้จะมีสิ่งที่เหมือนกันคือ หมวกนิรภัย ต้องใส่ทุกครั้ง อ่า ต่อไปมาดูรถยนต์ อ่า ถ้าไปรถยนต์ล่ะ นี่เลยเห็นรูปภาพไหมคะ ผู้ชายคนนี้กำลังคาดเข็มขัดนิรภัย อ่า กฎหมายกำหนดเลยนะคะ การขับขี่ รถยนต์ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้ง ไม่เช่นนั้นจะโดนตำรวจปรับ อ่า นี่เลยดูรถคันสีเหลืองสิ เห็นไหมสังเกตดีๆ เขาคาดเข็มขัดทั้งพ่อทั้งแม่และเด็กนั่งอยู่ข้างหลังก็ต้องคาด อ่า รถคันข้างหน้า อ่า อยู่ใกล้หน่อย อยู่ใกล้หน่อย คุณพ่อคุณแม่คาด และก็เด็กข้างหลังก็คาด เห็นไหมคะ คาดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อย เพื่อความปลอดภัย อ่า แต่ถ้าย้อนกลับไป อ่ะย้อน ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานยนต์ล่ะ ต้องใส่อะไร ต้องใส่อะไร หมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อก อ่า ใส่ทั้งคนขับและคนซ้อนอ่าต้องใส่ทุกครั้งอ่าถ้ารถยนต์เราต้องทำอย่างไร คาดอะไรคาดอะไรคาดเข็มขัดนิรภัยอ่า
วันนี้ครูนุชมีอะไรมาฝากน้องๆคะ
วันนี้นะคะคุณครูนุชนะคะมีงานให้เด็กๆระบายสีนะคะ การเดินทางที่เป็นทางบกนะคะ แล้วก็ล้อมรอบยานพาหนะที่ใช้ทางอากาศนะคะ เด็กๆดูก่อนนะคะ ก่อนระบายสีและก่อนวงกลมในรูปภาพนะคะเมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมถ่ายวิดีโอหรือภาพนิ่งนะคะ ส่งมาให้คุณครูปุ๊กกับคุณครูนุชดูนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ